เห็น05เพ้อเวอร์เห็น05เพ้อเวอร์แล่นเข้าไปในบ้านแท่ง05ตัวเดียวลางครับว่าออก50โอ้ยออก50โอ้ย
คักแท้วะ
จนเขาก็ ว่าเจ้าคือที่มาเก่งก็ด้วยกันเลยว่ามันเห็นท่านก็ซื้อท่านแล้ววางทีเลยเนาะเพราะว่า ซื้อถือบ่ได้เงิน49ก็บ่ได้เงิน มันออกบนเสียงอัดลงรางว่าเห็นอยู่ต่ำอัดรางเลย บาท63นี่ ว่ามันอยู่สูงแค่กว่าตัวเดียว63บนอย่างเดียว563
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาให้เบิ่งน้ำแน่บัดนี้
แม่นาง
นี่
สื่อสารพอสิสื่อสารกับ
เดี๋ยว
ยังก็ซื้อจังไดก็พ่อ
อุทัยเทวี
ฟังฟังฟัง
ก้อนทองมันก็ลูกตัวได้นะเดี๋ยว ก้อนทองก้อนเนาะ
ครับ
ก้อนทอง ทองก้อนเนาะ
โอ้นี่ก้อนทอง มีก้อนเงินก้อนทองก้อนค
ก้อนเงินก้อนทอง
ำห้องแล้ว
ก่อนท่องมา
ออกออกเหรอ
แม่นแม่นอยู่บ่ลูก
นั่นนั่นนั่น
ซื้อเบิ่งกับก่อนเงินก่อนทองบ่พ่อ
ครับก้อนทอง เป็นบังคอเบิ่งไปเบิ่งเบิ่งเด้อให้เพิ่นแยกไปกันไป
ครับพ่อ
ทางใดกันแม่นอยู่บ่ลูก
ไหน
ออกออกอีกแล้ว
เบิ่งเอาครับ
เบิ่งเอ้าบัดเทื่อ
โอ้ยผมก็เห็น
ครับบอกรถ
เดี๋ยว
ไปลูกบ่ได้เห็นตัวได้เป่ารถ
ผมบ่ทันบอกแล้วให้พ่อเพิ่นบอกก่อน
บ่ เฮ้ย
ก้อนทองก้อนคำเพิ่นว่า
เฮ้ยที่เบิ่งรถ
แล้วแต่ไผสิเห็นเด้อบาดนี้
บ่กันเห็นมันประกอบผมสินั่นน่ะผมสิว่าท่านเบิ่ง
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งนี่พ่อจะออกมานี่ให้เบิ่งทีละตัว
ใส่เบิ่งครับ
ครับให้เบิ่งทีละตัวสามตัวมันสิผู้ใดถึงตัวใดตั้งตัวมันสิออกเลย
เดี๋ยวนะครับได้แต่เพิ่นเห็นนะครับ
ครับ เอาค่อยไปเบิ่งจากก่อนครับผู้ที่ไล่ไปให้เบิ่งครับ
ห้าหกตานี่
ครับมันออกตัวใด
ผมก็เห็น
ผมก็เห็น
บัก14แล้ว
กั14คือกัน
ผมเห็น
เห็น14
ครับ
จะพาว่าจะพาว่าจะพาคือกันบ่
คือไปรอดผมไปรอดผมจะเอา
พ่อสิสรุปให้เอ้า
ครับเบิ่งไปรอด
ครับ
พ่อหันมา
อ่ะ
เพิ่นให้แล้วล่ะเพิ่นห้องแล้ว
ครับ
หันมาอีกพ่อ
หันมานิ่งๆค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยว
สิซูม
เดี๋ยวให้ทางพุ่นเพิ่นเบิ่งก่อน
14
มาหลาย
ชัดได้พ่อ
มาอีกนิดนึงพ่อพ่อครับผม
ซู
โอ้ยเนาะ
ลายบ่
แต่บางหันว่าเห็น
เอา
14แล้ว
14แล้ว
พอแต่เราหงายท้องมาก็เห็นเลย
นะครับนะ
ครับผม
สัตว์บ่
ขออีกนิดนึงครับพ่อ
จะบ้าเชงบ่พ่อ
ขอกล้องนี้นะครับ
ไหมเห็นเหมือน
เอาหันมาเบิ่งพ่อ
ขอกล้องนี้หน่อย
ครับ
โอ้เอ้าบัดเทื่อนี้เป็นเลข2แล้วบัดเทื่อนี้
ฮะเบิ่งครับ
ขอนิ่งหน่อย
เดี๋ยวลูกปล่อยให้ทับเพิ่นทับ
เดี๋ยวผมขอซูมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมซูมก่อนหน่อยหนึงเอา
ก้อนทองก้อนทองอ๋อ
นี่เอา
นี่นี่เอาบาทนี่เบิ่งคักๆบาทนี่
ครับเบิ่ง
ครับ ผมเห็นตัวเดียวละ
ครับ
ผมก็เห็นคือกันเดี๋ยวสิให้พ่อแล้วสรุปให้
จังได๋ก็14คือเก่า
กลางหน้าหน้าเอิก
แน่
นั่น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 
ออก
ออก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 
ออก
แม่นแล้วละ
แม่นแล้วแม่นแล้วพ่อ
แม่นแล้ว
แล้วแม่นแล้ว
ผมเห็นสี่ครับ
ผมเห็นตอนแรกๆผมเห็นเป็นหนึ่งบัดนี้ผมเห็นเป็นสองล่ะ
ผมเห็นเป็นสี่
เห็น
สี่สอง
อยู่นั่นล่ะเดี๋ยวมัน
คือจะขึ้นก็ขึ้นมาชัดเนาะ
เนาะ
แม่นบ่ลูก
ออกออก
โอ้ยแม่ละว่าเห็นสี่เห็นสองมันก็แม่นละตัว
โดดมาเลย
42ที่สนามแม่
มาครับคุณหมอครับ
เฮ้ยเบลเห็นชัดมาก
เอา
เห็นอะไรสองบ่
ตัวไหน
เห็นตัวไหนเห็นตัวไหน
สี่บ่
ว่ารถเดี๋ยวลงไปรถเดี๋ยวจะเบิ่งตัวคือไว้ในใจก็ได้
บ่คือเพิ่นบ่เอาเห็นตัวไหน
แล้วมันชัดเจนมันจะได้
ทาพอเลยเอาพอ
ให้พ่อสรุปให้
เดี๋ยวมันสิหลาย
บ่มีหยังให้เบิ่งรถมันจินั่นว่าท่านบอก
เห็นตัวไหน
เพิ่นให้ทุกคนล่ะกันเห็นมันจะเข้ากันกันเห็นตัวเดียวคือบัดกูคน
ครับเฮ้ยหาเนาะ
เอาหากับประกอบเดี๋ยวที่ให้บอกคันหาเนี่ยคันหาเป็นหาหนึ่งนะที่บอก
เก้า
ถ้าหา
เป็นหา
ถ้ามันหลวดไป ถ้าเป็นหา
เดี๋ยวค่อยไปสรุปเนี่ย
สรุป
นะครับ
แต่เฮาก็คือลงไว้เพียของหมู่นี้เนาะ
ครับ
มันสิ
เอาพ่อ
อันนี้ก้อนทองบัดนี้ตัวป้าต่อไปอีหยังพ่อ
เอา
ก้อนทอง
ก้อนทองดอกบัด
นี่ก้อนคำมาทีนี้
ก้อนคำบ่
อ๋อ
นี่ก้อนคำเมื่อกี้ก้อนทองเนาะ
ทอง
ทองก้อนคำมีเจ็ดโต้สองโต้
สามตัวครับก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ
ก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ
ก้อนยังขึ้นมาบ่เทื่อนี้
ก้อนเงินก้อนทองก้อนทองก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ
ครับผมมาแล้ว
มาแล้ว
ตัวนี้ตัว
อันนี้ก้อนหยังนี่
ตัวนี้คือสีทองอำลามเลย
ก้อนหยังพ่อ
ก้อนคำ
ก้อนค
อันนี้ก้อน
คำก้อนค
ตัวนี้บ่ฮ้อง
ยังหุ่น
อ๋อบน
ำเอาบาดนี่
มองก็จะเบิ่งเอาเบิ่งงำเห็นตัวก็จะว่า
งามก่อนยังน้อ
ก้อนหยังเบิ่งเอาเด้อนี่เอา
อยู่ใต้ค้างอยู่ใต้ค้างครับพ่อเอา
แต่ค้างติ
ครับค้าง
ครับเบิ่งก็เห็นชุ่มเลยตั้งเทียก็ให้ตัวเดียวดิพอเลย
37เหรอ
อยู่ค้างอยู่ค้าง
เอาเห็นเลข3อีหลีเด้
แม่คือที่แม่นแต่
ผมเห็น3กับ7ไหม
เอาสามกับเจ็ดก็มาล้างก็ได้ดอกบ่เนี่ย
ครับ
เอา
ทางนี้
อ่ะไปทางพุ่น
ไปทางพุ่นครับ
ครับรอพ่
กล้องไหล
เดี๋ยวเรา
อ่ะ
พ่อมาอีกพ่อเอาจอกล่องให้ผม
เดี๋ยวค่อย
ไกลๆจอ
เลื่อนขยับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเพราะว่าเบิ่งโดนบ่ได้เพิ่น
นะใครเห็น
มาหลายเนาะ
พูดแม่เราบอกแล้ว
อืม
แม่บอกว่า74
เอาแล้ว73 74แล้วเราว่า
แม่นว่าหัวหน้าแล้วก็มาสิบอกก็ครับหัวหน้าที่ดินมาว่างมาผมบ่ได้ก็ได้73สิบอกกันแล้วเบิ่งของผม
ก้อนค
ขอเบิ่งนำผมว่ากัน
ครับมาทีนี้
เอาหันมาที่บัดเทื่อนี้พ่อ
ำก้อนคำก้อน
เอาทีนี้ไป
เอา
ทีนี้ก้อนไหน
ตัวนี้ซื้ออะไรก็พ่อ
ก้อนค
แต่ว่าตัวก้อน
ว้าเห็นได้ชัดบาทนี่37อ่ะ
หืม
ชัดคัก
ของหัวหน้าลง
ตัวใด
37นั่น
คักเลยบ่
ชัดอีหลีเด้
โอ้ ชัดจะบะเชงเลย
จะบะเชงเลย
ต่อไป
เอาต่อไป
ต่อไป
37 มันก็สิลงล่างอยู่ตัว
ตัวนี้ก้อนเงินหมดที่นี่
ก้อนเงิน
แม่นของหัวหน้าลง
แล้วพ่อเราสิสรุปให้
ก้อนทอง
บัดนี้ก้อนเงิน
ก้อนเงิน
ต่อไปก้อนหยังพ่อ
ก้อนเงิน
ก้อนเงิน
ก้อนเงิน ก้อนทอง ก้อนคำ หาบัดนี้ สุดท้าย
สุดท้ายแล้ว ก้อนเงินได้บาดนี้สิได้เงิน
เออ
เอาเงินได้ลูก ก้อนเงิน
เอาเงิน เอาเงิน
ตัวนี้ดำคือหลือเลย มาตั้งแต่แถวสุรินทร์แท้คือดำแถวนี้
โอ้ เห็นชัดบ่บาด
จะบะเชงเลยบาดเทื่อนี้
เอา
ชัดเจน
เป็นทั้งบนทั้งล่างแล้ว เราเห็นว่า
ชัด พ่อว่าหยังนี่ตัวนี้
บ่แม่นได้เบิ่ง บ่ไปรอด
บ่ทันได้เบิ่ง เราบ่ทันได้เบิ่ง
เดี๋ยวเราสิเบิ่งให้
เดี๋ยวเราสิเบิ่ง อันนี้ให้เฮาเบิ่งก่อน
ครับ
เอา อันนี้ผมเห็น
ผมเห็นในใจเลยล่ะบัดนี้
มันก็
แต่ว่าสองชัดแฮงเนาะ
คือเลข 7 เลข 7 เลข 9
เอา
อ่ะ ไปทางพุ้นบัดนี้พ่อ ไปทางพุ้นไปทางพุ้นครับ
ทางพุ้น
เบิ่งดีๆ เด้อ อันนี้ก้อนเงินนะคะ
เลข 1 กับเลข 4 ตัวหั่นนะ
นั่น เอา
ฮะ
แต่ละคน
เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วงวดนี่
ว่า
แต่ว่าอย่าลืมว่าโตห้องคือก้อนทองตัวเดียว
ครับ
แม่น
ตัวแรก
ขึ้นก้อนทองในห้องดี มาเหลือง
ดีแฮะ
อ่ะ พอโอเค สรุป
จักหน่อยพ่อ ผมขอเบิ่งไกลๆ จักหน่อย
เลยชุมเลยครับ
ครับ ขอเบิ่งไกลๆ จักหน่อย อันนี้ก้อนเงิน
ครับ
ก้อนเงินนะครับ
เออ
โอ้ ได้ยินเสียงอึกๆ เลยครับ
มดกัด
อ๋อ
เอา
เอาพ่อลองจับขึ้นมาสามตัวให้เบิ่งถ่ายรูปนะพ่อ
เอาบาด
เอาพ่อสรุปให้แน่พ่อ
สรุปครับ เขียนออกมาเลย
เขียน
เดี๋ยวให้เพิ่นเอามาเบิ่งก่อน
โอ้
สามตัวอีหลีอะ
บ่แม่นว่าเรา
นั่น
บ่แม่นว่ามาตัวเดียวแล้วเดียว
แม่น บ่แม่นเอาลงไปแล้วก็เอาขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่เด้
สามตัวอีหลีนะพี่น้องเด้อ เนี่ย
มันคนละสีครับ มันคนละแบบอยู่
คือคุ้นแท้ล่ะบัดทีนี้
ในก้อนทองสีทอง
พ่อ หันหน้าเบิ่งกล้องนะพ่อ
นั่นมันมีตัวหนึ่งห้องอยู่หั่นน่ะ
พ่อเงยขึ้นมาเบิ่งก่อนนะ
ก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ
นี่
ขึ้นมาเบิ่งพ่อ
ก้อนทองนี่มัน
นั่น
โอ้ ห้องอีกแล้ว ออก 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 สามตัว
ออก ออก
สามก้อน
สามก้อน สามก้อนสองมันพอดีครับ เลขสามตัวพอ
นะ
ออก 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 ออก
สามตัว
ออกแล้ว
ทั้งบนทั้งล่างเด้อ
ออกทั้งบนทั้งล่างเลยบัดเทื่อนี้
พ่อคือบ่เบิ่งให้แน่ พ่อเห็นเป็นตัวใด
ก็สิคือกันตัวเนาะ สิสรุปให้เราว่ามันก็เห็นก็สิคือกันตัว
เอาพ่อเบิ่งให้แน่จ้า
พ่อเบิ่ง
นั่นน่ะ เบิ่ง
เอาพ่อสรุปทั้งเบิดสุโตเนี่ยพ่อ เอาตัวมันฮ้องแหล้ว คือว่าเพิ่น
บ่
เพิ่นอยากให้เฮาตัวมันฮ้องนี่แหละ
อ่ะ
นี่ที่ห้อง
ออก
พ่อดูให้เพราะว่า
ขอเบิ่ง
เราไม่เชี่ยวชาญ
แม่น
ขอเบิ่ง
โอ้ เบิ่งใน
มันฮ้อง
คางคก ตัวใดเนาะ
ตัวใดเนาะ ให้เราเบิ่งกัน
ยิ้มเปื่อยๆ เลยบัดเทื่อนี้ <laughs> ให้บ่ถืกเลขสามตัวเลย
นี่คือเดียวก็บ้านอะไรด้วย 4 กับ 2 642 เด้
642 นั่นคือผมบอกว่าล่ะ
642
642 เลยว่าพ่อ 642
642 เลยบัดเทื่อ
ที่พ่อเห็นในของอะไร ก้อนคำบ่ติ
นี่ละก้อนคำ
อันนี้ก้อนคำตัวน้อย
642 นะครับ พ่อสรุปให้แล้ว
เอาพ่อประกาศดังๆ ให้พี่น้อง
642 ครับ
อ้อ
ก้อนทอง
ครับ
ก้อนทอง
ครับ
เพิ่นให้
642
ครับ
โอ้
642
642 แต่ผมเห็นแต่ 42 พอเห็นเลข
ครับ
6 มานำ
ครับ
ครับ
แต่ว่าทุกมันเพิ่นเห็นก็บางทีจะไปล่างก็ได้ไปบนก็ได้เหมือนกัน มันมากับหัวหน้า หัวหน้าเพิ่นได้เบิ่งว่างั้น เพิ่นเห็น 73
โอ้
เพิ่นมาจริงๆ เพิ่นก็มาถามผมว่ามาเล่นนำผมมา หัวหน้าที่มากับผมมา ผมก็มาถามเพิ่นได้
โอเค
73
เดี๋ยว
73 74 แล้วเพิ่น
เอาเขียนแล้ว เอาตัวเลขมาเบิ่งเล็กน้อยเนี่ย เขียน
แต่เฮาก็เบิ่งอยู่ตัวเนาะ
ครับ
6
6 ก็เห็นอยู่ในเก่ามันก็จะเข้าล่างเข้าเก่าอยู่ตัวซุ่ม
642 บ่
ครับ
642
ที่พ่อเห็น
เอาที่พ่อเห็นนะครับ
พ่อก็เห็นคือกันกับผมเด้
พ่อแล้วแม่นเด้
ครับ
ถูกถึงห้างวดแล้วเนาะ
ห้างวดติดแล้ว
ห้างวดติดแล้วก็
นั่น ออกออก
ธรรมดา
ออกออก ออกออกอีกแล้ว
ออกออกมันว่ะ เร่งเบิ่งดีๆ พ่อ
งานมัน 42
แม่นแล้วครับ เอเล่เลยแหละครับ เอเล่เลยปนไข่
เอาอย่าง
โอ้ย สุดยอด
ครับ จุ่มคักรถ
ครับ งามแฮงครับ งามอีหลีครับ
ให้เบิ่งคักๆ
งามงาม
มาอีกครับ มาอีก มาอีก มาอีกครับผม มาอีก มาอีก
มันสิเหี่ยวใส่ได้ล่ะ เขียนให้แล้วครับ
นี่เขียนให้ดูแล้ว
ของแท้
เขียนให้ดูแล้วนี่
นี่ทางใต้คือ 642
นั่น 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 เอา
พยานให้
642 นะครับ
642
พอนิ่งนะครับ นิ่งนะครับ
642 นะครับ
นิ่งนะครับ
เลขคางคก
เขาชมลูกหนาลูกให้เพิ่นนะครับ เอา
ครับ โอ้ย คางคก
ตาเงินตาคำมันบ่
ตัวเลขข้างบนนั่นความฝันเนาะ
ครับ
ครับ
บักอีหยังนี่ ก้อนเงินก้อนทองก้อนคำบ่
ก้อนทอง ฮะ ก้อนทอง
ก้อนทองเป็นคนให้โชค
642 นี่
642
เห็น
ครับ
ก้อนคำ โอเคครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น